สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ อ่าช่องรถมือสองนะครับผม วันนี้เราได้ S Sport มาหนึ่งคันนะครับ อ่าเป็นรถเขียวเหลืองนะครับผม เป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด S นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปเลย นะครับ ราคาแพงนิดหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้จะแพงกว่าทุกทุกคันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว S เป็นรุ่นนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่แท็กซี่ก็เกือบสามแสนอยู่แล้วนะครับ ผมคันนี้นะฮะ สำหรับคันนี้นะครับท่านใดชื่นชอบเกี่ยวกับ หนึ่งจุดแปด S ก็โทรมานะครับผม ราคาจะแรงนิดหนึ่งแต่ว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ไม่ว่าทั้งเป็นระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์นะครับ คันนี้จะสุดยอดมากนะครับ ผมแพงกว่าทุกๆคันเลย นะครับ <coughs> ลองเอามาชมนะครับ ลองเอามาขายดูนะฮะเห็นมัน <coughs> มีมาหนึ่งคันเราก็เลยลองลองทดสอบลองเอามาขายดูนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบเกี่ยวกับตัวรุ่นนี้นะครับ ผม หนึ่งจุดแปด S เกียร์ออโต้นะครับผม นะครับเป็น E B เอ่อเป็น E เป็นรุ่น E S Sport นะครับผม คันนี้นะฮะ E Sport S Sport เอาง่ายๆนะครับผม ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขอโทษพี่น้องทุกท่านด้วย นะครับผม อืม นะครับ <coughs> คันนี้จะเป็นรุ่นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมเมื่อคืนนี้มาทดสอบวิ่งสว่างมากเลยนะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตาไฟหน้าแท้เลยนะครับ แล้วก็แม็กเป็นแม็ก ที อาร์ ดี เลยนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็โทรมาสอบถามกับผมได้นะครับ ที่ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกนะครับ เป็นรุ่น S Sport นะครับผม เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มาเพิ่งมาถึงบ้านนะครับ ก็เลยถ่ายทำให้พี่น้องชมกันเลย นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็พี่น้องท่านใดสนใจเกี่ยวกับตัวนี้เลย ที่มองหา S Sport นะครับ ก็ทักมานะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อพี่น้องขอบคุณที่หลายขอบคุณทุกการติดตามซื้อหมองซื้อบอลทุกทุกหมองทุกใจลีพี่น้อง นะครับผม มื่อนี้ก็จะเดินทางไปหาดใหญ่แล้วพี่น้องมื่อนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับผม สวยๆนะครับท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หนึ่งสองหกนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หนึ่งสองหกดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับคันนี้เป็นบอดี้สีดำนะครับผม สำหรับคันนี้เป็นบอดี้สีดำนะครับแต่ผมก็จะทำสีขาวมุกเหมือนเดิมนะครับผม ระบบคันนี้ลูกเล่นในเกียร์เลยนะครับผม พอดีขอเอาอันนี้ไปแล้วนะครับ พอดีผู้ใหญ่บ้านก็พูดไปทางนู้นนะนะครับผมจะเกี่ยวคำไหน <laughs> ยันโต๊ะคำผู้ใหญ่บ้าน นี่นะครับ พี่น้องนะครับผม ทุกท่านนะครับ ท่านใดชื่นชื่นชอบ S Sport นะครับผม โทรมานะครับศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกนะครับเด้อ นะครับโทรมาสอบถามเบิ่งนะครับแพงนิดนึงครับคันนี้นะครับแพงนิดนึงนะครับผมแพงกว่าทุกๆคันเลยในรุ่นของปีสิบสี่นะครับผม ก็ลองเอามาขายกันดูนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศนะครับที่กดไลค์กดแชร์ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ